ท่านผู้ชมครับเวลารายการเจาะใจมีภารกิจที่ท้าทายความสามารถความอดทนความตั้งใจของแขกรับเชิญเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราน่าจะมองได้ว่าเป็นแง่ดีก็คือคนทุกคนจะมีเรื่องที่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ให้ไปทำอย่างนี้ผมทำไม่ได้หรอกผมไม่ไหวหรอกผมจะไปทำได้ยังไง
ใช่ เป็นความคิดแรกเริ่มไง
ตุยคงทำไม่ได้หรอกอ้นคงทำไม่ได้หรอกความคิดแรกเริ่มเรามีทุกคนแต่เรื่องอาจจะเปลี่ยนแปลงกันไปว่าคนนี้คิดว่าอะไรเรื่องอะไร แต่วันนี้สองคนนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่คิดว่าทำไม่ได้ก็สามารถทำได้
ถูกค่ะ
น่าจะเอาไปใช้ในชีวิตอื่นได้นะครับชีวิตการงานชีวิตครอบครัวก็ได้นะครับเรามาดูวันที่สองเอ๊ะวันที่สองเลยหรือเปล่าวัน
ครับผม
ยังค่ะ
แรกอยู่นะครับ
ยังไม่ได้นอนเลยค่ะ
ว่าจะหาที่นอนได้ที่ไหนอย่างไรนะครับในช่วงนี้ไปชมเลยครับ
Gegak gempita gendang di palu, kena menyambut pengantin baru. Seri-seri cahaya hai naik ke muka tak ubah.
โอ๊ยเหนื่อยขึ้นเขา
ปั่นด้วยอ้น ขี้เกียจ
ก็เห็นปล่อย
เมื่อไรมันจะถึงอ่ะ
ก็มันปล่อยฟรีได้อะมันขาลงอะ
ปั่น ปั่นมันจะทำความเร็วได้
ชอบว่าเรื่อยเลย
ไม่ต้องกินข้าวแล้ว อีกสี่วัน
ทำไมมันยังไม่ถึงครึ่งเลยวะ
เราต้องอีกยี่สิบกว่าโลถึงเมืองท่า ยี่สิบกว่ากิโลอ้นมืดแล้ว ลืมเอายาคลายกล้ามเนื้อทวารมาด้วย ปวดทวารมาก
เมื่อยก้นกบ เมื่อยตูดต้องลุกเป็นระยะ
กัวลาลัมเปอร์
กัวลาลัมเปอร์ กัวลาลัมเปอร์แล้วก็ไปสิงคโปร์ แต่ว่าเมื่อยตูด เมื่อยตูดมากๆไม่ไปสิงคโปร์พักแค่กัวลาลัมเปอร์ ดูสิ นึกว่าจะมีแต่บ้านเราบ้านเขาก็มีขยะด้วย มีหมาตายด้วย ไม่นินทา นี่ถือว่าไถ่ชีวิตโคกระบือเอาเชือกผูกไปกับรถได้ไหม เหนื่อย ฉันเห็นแกขย่งตูดแกเมื่อยตูดใช่ไหม พี่ตุยระวังรถ
จะลงเนินแล้วนะ
เฮ้ยมันน่ากลัว เดี๋ยวถ้าใกล้ๆเข้าเมืองน่าจะมีอะค่ะ หวังไว้ว่า น่าจะมีคนมีน้ำใจเหมือนบ้านเราเนาะ
เจอเมื่อกี้
เจอมอเตอร์ไซค์ขับดักหน้าไง
คือเราปั่นปั่นอยู่แล้วเขาก็ขับมาแล้วก็ เอ้ยแบบอะไรพูดแล้วก็แบบมาแบบไม่ปก
แล้วก็จอดรอ
แล้วเขาก็ไปจอดรอเราข้างหน้าเราก็เลยเอ้ย
นี่ นี่ขนาดใส่ชุดรัดกุมไม่ได้เซ็กซี่นะเนี่ยดักรอ
นี่ขนาดไม่ได้แต่งหน้านะคะเนี่ย
ไม่มีวี่แววของอาคารบ้านเรือนและร้านอาหารใดๆทั้งสิ้น
นั่นเหลืออีกประมาณสิบโล
สิบโลจะเข้าเมือง
ประมาณสามสิบโล พี่ก้องปิยะ
มาสิ Excuse me.
Hello. Hey, you live here?
Uh, no, I just come and visit my grandmother only.
อ๋อ
I not staying here.
We come from Thailand and ride a bicycle for donation
Okay, so what can I help you? Oh,
for deaf
For charity.
uh, for charity.
uh, for Chelsea, is it?
Yeah.
We have no money.
We have a condition, we have no money and we have to
Stay uh, the hotel and then
Not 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 stay in the hotel.
uh, and then and then we finding
Some some someone to stay.
somewhere to sleep you know
Sleep where?
Your home.
Your grandma.
<laughs> Your grandma.
Oh, my grandma house. I don't think so lah, cause her house is quite small one. Those
อ๋อ
just very small one, and then our family will overnight here also.
อ๋อมีหลายคนแล้ว
อ๋อหลายคน And ride a bicycle from Kuala Lumpur to Singapore.
To Singapore. Yeah.
Yeah.
And I ask you for food.
For food for us. Can you?
We have no money.
No money. It's a condition, you know.
We have to stay.
Mana tangan tu dia? Tangan tangan. Sambil, sambil tangan ni.
ให้ดูใจดีสิ
เอาไหม
เนี่ยดูมีตังค์ด้วยอ่ะ
ก็ต้องมาอธิบาย <laughs> ให้เขาออกมาก่อน
ให้นำบัตรมาด้วย
Excuse me. อ่ะเริ่ม
สงสารพวกหนูสิสงสารเขาทำไม
We want some help
Ask you.
<laughs> to help us
Can you pay Can you pay for us
for dinner.
for dinner? Yeah, two of two of us. Can you?
Just two of us.
Yes.
Yes. Can you for charity?
You want it?
<laughs>
Yeah, but I have no money.
You two.
Yeah, yeah.
Can can no problem.
โอ้ย thank you ขอบคุณค่ะ
Yeah, thank you. ขอบคุณค่ะ
Hello.
มีมือถือสองเครื่อง
Hello.
<laughs> มีมือถือสอง
ไปไปไป
เครื่องก็แปลว่ารวยมาก
You pay first.
Hello.
โอ้ย
หล่อด้วยอ่ะ เป๊กเลยอ่ะ ใจดี
มีตังมีโทรศัพท์สองเครื่อง
ขอเจ้าของร้านเขาไม่ให้นะเจ้า
เขาไม่ให้เนี่ยค่ะคนข้างหลังเนี่ยค่ะ เขาไม่ให้ค่ะ
ก็เลยขอพี่เสื้อส้มที่หล่อๆเมื่อกี้นะคะ
มีโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง คือตอนแรกเราก็รู้สึกวูบว่าทำไม คือเดี๋ยวอยากได้ คือถ้าเป็นเราเราจะให้อะค่ะ ก็เลยรู้สึกแย่ว่าแบบว่า กับ
ก็แค่นี้เองเนาะเราก็มีข้าวเยอะพร้อมที่จะบุดแล้วก็ทิ้งตลอดเว่ลา
เออของเออ ใช ดูสิเหลือเกิดกลาง
แค่ให้ไอ้พวกที่ปั่นจักรยานมาก็น่าจะได้
เรา <laughs> จะร้องไห้
คนนี้ใจดีมาก
เออ
บอกให้โทรไปหาด้วยนะ
ฉันน้ำตาคลอเลยนะ
อืม
คนไทยด้วยกันเนาะก็ช่วยกันแล้วอ่ะนี่แบบ แล้วก็ต้องมานั่งกินของเขาอย่างเงี้ยหรอ
แล้วก็โกรธงอนเขาไปแล้วโกรธเกลียดเขาไปแล้วแต่ก็ต้องกิน
โอ๊ย เธอเธอช่วยยกขาฉันให้หน่อย
เปิดไฟด้วยลูก Uh, can you help me?
Can you help?
Can you ยก my leg? It's very หนักเลย
And my leg
Heavy heavy.
โดนคล้องอยู่เนาะ
And my towel ดู towel is very กลัว
แอนขี่ไปเลย แอนเกี่ยวไปอย่างนี้
And เดี๋ยวเลี้ยงเดี่ยวอ้นกลางคืน
แอนไปเลย
ไป
แอนปวดตูด
เชื่อไหม
หรือเขามองว่านึกว่าเราค้าประเวณีหรือเปล่าวะ ชุดเรามันเซ็กซี่
I can I ask you for some help? We need help. We
We from Thailand
yeah,
ride a bicycle from Kuala Lumpur to Singapore
Singapore
Oh, okay, okay.
for charity.
for charity.
พูดเป็นสิบประโยค
But I ask you for the place to sleep,
To sleep tonight, just one night.
to stay. Yeah,
Oh,
because we have no money.
oh, because I, I, uh, I with my family, I have a just one one room only.
Yeah.
Okay,
Outside. Thank you.
thank you very much.
Thank you very much.
I need somebody, not just anybody. You know I need someone. When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way. But now these days are gone and I'm not so selfish, sure. And now I find I change my mind, I open up the door. Help me if you can, I'm feeling down. And I do appreciate you.
We ride a bicycle from Kuala Lumpur to Singapore for charity.
Thank you.
Thank you.
ดีมอกาโซ
I'm asking your place for stay.
เขาประชุมสภากันเลยนะแก
ผู้ชายหมดเลย
Now it's even for cycling from the, around the world.
อ่า cycling from Kuala Kuala Lumpur to Singapore.
Mana? Kuala Lumpur. Now you make here, you today you make for the for the rest.
Yeah.
Yes.
Kita balik balik eh. Okay, okay, okay.
อ้น and ตุย
Copy my
And ตุย
ตุยตุย
address and then
this ตุยตุย and อ้น
to to to. My name is Rosmadi.
Yeah.
Okay.
Thank you very much.
Thank you.
Yeah.
ขอบคุณค่ะอ่าฮะ
Okay.
อ๋อ
Oh yeah.
โอเค
Thank you very much.
Thank you very much. สวัสดีค่ะ
Okay then.
สวัสดีค่ะขอบคุณ
In uh, Malaysia, we have we did like this.
ค่ะ
Okay, for the hotel is like
Thank you. โอเค
so
ขอบคุณค่ะ
have a nice day. Yeah, I'm very.
ขอบคุณ
ไม่ได้
เขาดีมากถึงขนาดที่บอกว่าเขาจะเขาจะจ่ายเงินให้เราค่าโรงแรมเป็นแบบเงินไทย
เขาให้ที่อื่น
สองพันสองร้อยอะค่ะ เพื่อที่จะคือเราก็ไม่รู้เขาไม่รู้เป็นใครสำหรับเขาแต่เขาก็ช่วยเหลือที่นี่น่ารักมาก
เขาเขาบอกเขาชอบเขาชอบคนที่กีฬากีฬาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นเราปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอ่าช่วยเหลือคนเยอะ เพื่อนเยอะ ก็ปลื้มใจกันไป
เขาทำงานกับการท่องเที่ยว
ให้ภรรยาและลูกสาวมาทักทาย เราก็ไปนอน
แล้วโรงแรมก็อยู่แถวนั้น
ค่ะ เพราะเขาทำงานแถวแถวนั้นมีโรงแรมเยอะเป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะ สุขสบายเหลือเกิน
ใจสู้มากแต่สังขารถดถอยแบบเร็วมาก
สังขารถดถอยมาก แต่ว่าจิตใจถดถอยตอนไปเจอพี่เสื้อแดงไม่ให้กินข้าว
พี่ที่ไม่ให้กินข้าวโอ้แค้นมาก
แต่ว่ามันเหมือนได้ชาร์จไฟตอนที่
มาเจอ
เขาใจดีกับเราหลาย ๆ คนพยายามโทรเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยยัน
โอ้
อยู่โทรยันเที่ยงเที่ยงคืนเลยค่ะ เพื่อให้เราได้นอนในห้องพัก
คือถ้า แล้วเขาก็รู้สึกแบบไม่สบายใจด้วยนะ
ที่เขาจะหาได้ช้า
ที่เขาหา
อะไรเงี้ย
แต่ก็ต้องเข้าใจตรงที่ว่ามันเป็น
ลอง weekend ค่ะ
ตรุษจีนนะคะ วันนี้นะคะสิริรวมแล้วเนี่ย เราก็ปั่นจักรยานกันได้แปดสิบกิโลเมตร ร่างก็จะขาดสายตัวเนี่ยขาดไปตั้งแต่กิโลเมตรแรกแล้ว
เราเราทำความเร็วได้เยี่ยมมากเลยไต่แตะ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย
ตลอด
ไม่ตลอดแค่สามวินาทีตอนลงเนิน แล้วก็ที่เหลือมี สิบเอ็ด สิบสาม บ้าง แต่แต่ก็แต่ก็ดีค่ะ มันบางที
แต่พรุ่งนี้
มันจะเหนื่อยจะแย่แล้วมันก็ไปได้อีกเนาะ
มันเป็นวันแรกแล้วก็เราเริ่มเราคือเวลามันน้อยแล้วค่ะ มันจะค่ำเร็วไงแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะปั่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งเลย ให้มันรู้ไปว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กะจะเข้านี่เลยเข้ามาลากามุยิง
นี่ อีกอีกสี่อีกสี่ชั่วโมง ยะโฮ
ยิงไปสิงคโปร์เลย
เยอะไป
วันที่สองที่เหลือช้อปปิ้งสามวัน เดี๋ยวดูทำได้ ยิงเลยยิงตรงเลยยิงยาว อ่ะไม่เชื่อ
เมื่อกี้ในภาพที่เราได้ฟังน้องอ้นบอกว่าเราขับมา แปดสิบ กว่าโล ทีมงานเราบอกว่าระยะทางจริงที่สองคนทำได้คือ หกสิบกว่ากิโลนะครับ
หกสิบกว่า
โอ้ย
อันนั้นโม้ไปเยอะไปนิดนึง
อันนี้ราคาคุยนิดหน่อย
ก็ไม่เห็น ไม่เห็นต้องเฉลยเลยก็เดาๆเอาจากกล้ามเนื้อว่าแปดสิบ
ราคาคุยไปเยอะ ครับ ได้ประมาณ หกสิบห้ากิโล
ห้ากิโล
เป็นครั้งแรกของการปั่นนะครับ
จ้า
ด้วยสภาพร่างกายเป็นยังไงครับ พอกลับ
เวอะวะ
ถดถอย
เข้าที่พัก
บอกพี่ตุยพี่ตุยเจ็บก้นมากแล้วพี่ตุยพี่ตุยดูสายตัวอ้นสิพี่ตุยสายตัวอ้นยังอยู่หรือเปล่า
เจ็บก้น
สายตัวจะขาดแล้ว
ขาดไปแล้วจะบอกว่าไม่เป็นไรพี่ตุยจะแปลสายตัวมาให้แต่ว่ากล้ามเนื้อเนี่ยไม่ได้สแปรคือล้ามากๆแล้วอะค่ะ
อืม มันจะไปมีผลไหมวันรุ่งขึ้นจะทำให้
คือ จะลุกมีมาอ้นว่ามีอะค่ะตอนนั้น
ที่สำคัญนะคะ คือชุดปั่นจักรยานเนี่ยมีอยู่แค่เพียงสามชุด
ครับ
ถ้าเราจะนอนเนี่ยเราต้องซักชุดปั่นจักรยานด้วยเป็นภาระมาก
ตอนตอนถอด หัวแทบฟาดอ่างอาบน้ำอะค่ะ
ทำไมครับ
เหม็นมาก คือมันแบบอยากจะถอดทางนี้มากกว่าที่จะขึ้นทางนี้อะค่ะ
อยากจะใช้กรรไกรตัดตัดแต่แต่ตุ้ยตุ้ยสบายมากเพราะว่าฝึกในจุดนี้มาตั้งแต่อยู่ประเทศไทยแล้วได้ฝึก
ใช่พี่ตุ๋ยเหม็นอยู่แล้วเขาเขาเน่าอยู่แล้วอะค่ะ
ได้ฝึกเหม็นมา
อืม
ก็ละ หนูจะจะจะขย่อนตัวไม่จะจะเอานั่งลงไปฉี่ก็ได้ขอโทษนะคะ ไม่ได้อะไรได้แค่นี้จริงๆค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันปวดมากอะพี่ดู
ได้พอดีอ่านระดับอ่าน
คือกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมัน
อ๋อมันนั่งลงไปไม่ได้เลยเหรอ
ค่ะเพราะถ้าเกินกล้ามเนื้อตรงที่เราใช้เนี่ยถ้าเรางอมาอีกนิดนึงแทบจะเสียชีวิตเลยค่ะ
ตึงไปหมดเลย
อ๋อมันตึงเนี่ยมันตึงงอม
มันตึงแล้วกราบขอบคุณวิศวกรในโรงแรมนั้นว่าไม่สร้างส้วมซึมไม่งั้นมันจะลงไม่ได้เพราะมันจะได้แค่นี้
ไม่งั้นเราคงจะยืนอยู่แล้วก็ปล่อยให้มันไหลราดน่องกันลงไปเลย
แล้วก็ลาก
ไม่งอไม่อะไรแล้วทั้งสิ้น ปล่อยให้ไหลไปเลยทีเดียวค่ะ
ใช่มันไม่ได้
เออ
วันแรกก็ผ่านไปด้วยความเมื่อยเมื่อยล้าเรียกว่าร่างกายนี้แทบจะขาดเลย
ค่ะ
ครับ
พรุ่งนี้วันที่สองจะไหวหรือเปล่าเท่านั้นยังไม่พอครับเราได้เพิ่มโจทย์ให้กับคุณอ้นและคุณตุ้ยตุย หนึ่งในสองคนนี้จะไม่สามารถพูดได้จะเป็นใครที่ได้พูดและจะเป็นใครที่ไม่ได้พูดต้องติดตามในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ